สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว การเล่นนางฟ้านะคะ เป็นตุ๊กตานางฟ้าลอยได้นะคะ นี่รูปร่างเป็นแบบนี้ แต่ของจริงเป็นอย่างนี้ค่ะ เล่นอย่างนี้ ว้าว โดนคนเลย โดนนักกิ่งเลย
เอาใหม่ไหมลูกเอาใหม่ไหม
อันนี้ FC น้องแยมส่งมาให้นะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เราเรียกว่า เอ่อนางฟ้าแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะบินขึ้น โอ๊ยโดนหน้า เจ็บไหมลูก โอ๊ยตาย โอ๊ย เจ็บไหมคะ ว้าย ทำไมนางฟ้าเป็นอย่างนั้นนะลูก
ทำไมนางฟ้าเป็นแบบนี้นางฟ้างอนอะไรเราหรือเปล่า เอาใหม่นะ อายแยมหลบนะลูก
ว้าวว้า
โอ๊ยแต่ก็บินไปแต่ฝั่งนั้นเนาะ
ย ทำไมนางฟ้าเป็นอย่างนี้
อายแยมเอาใหม่ แยมหลบหลบหลบโอ๊ย
โอ๊ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไม่เล่นแล้ว โดนนางฟ้า
โอ๊ยทำไมนางฟ้าใจร้ายอย่างนี้ลูกอืม
นางฟ้าใจร้าย
อันนี้คือตัวนางฟ้านะ นางฟ้าต้องใจดีสิ ทำไมนางฟ้าโดนหัวน้องแยมเนี่ยน้องแยมเจ็บเลยเนี่ยรู้ไหม อันนี้ขั้นตอนการเล่นนะคะ มันจะมีเอ่อปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงไหนอะกิ่ง
เจ็บไหมลูก แม่หนาข้างมันละติ
นี่นะคะรูปของนางฟ้านะคะ นางฟ้าใจดีนะคะ เนี่ยด้านข้างนะคะ มันจะมี อ่าปุ่มเล็กๆนะคะ เป็น นี่ค่ะ สวิตช์ปิดเปิดนะคะ ถ้าถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายก็คือมันจะเปิดเนาะ แต่อันนี้มันปิดอยู่เนี่ย
นั่งหมดคนเดียว
เนี่ยพอยุ้ยเดี๋ยวนะ จับมือเดียวไม่ค่อยถนัด เนี่ยค่ะ ยุ้ยก็จะเปิดมัน เห็นไหมคะ พอเปิดปุ๊บ อุ้ย ไฟ ว้าย เดี๋ยวนะคะ พอเปิดปุ๊บไฟมันก็จะกระพริบนะคะ แล้วเนี่ยเราเราจับตั้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะบินขึ้นนะคะ
ไม่บินพี่ต้องเปิดใหม่
อ๋อ เมื่อกี้มัน แต่ทำไมรู้สึกว่ามันเร็วจังเลย
ถ้าพี่ทำให้ปีกมันอันนี้แล้วมันไม่บินต่อ
ไหนอะตรงไหนอีกนะ เดี๋ยวนะคะ ของใหม่ก็คือยังไม่ ยังไม่เซียน
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้
นี่เอาใหม่นะคะ อ่ะไหนล่ะ
อยู่ฝั่งนี้
อ่าอยู่ อ่าอ่าอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เปิดนะคะ เปิดแล้วปูสักพักเออโหแล้วก็จะอืมเห็นไหมอ้าย พอเราเปิดได้สักพักนะคะปีก
แฟนผมขอพับ
ปีกนางฟ้าก็จะหมุนนะคะ
พับพับพับ
พอปีกนางฟ้าหมุนแล้วเราก็ต้องปล่อยเลย เพราะว่านางฟ้าจะบินขึ้นเองนะ นะเดี๋ยวปิดใหม่ ปิดแล้วก็เปิด ว้าว โอ๊ยทำไมนางฟ้าอันนี้อย่างเงี้ย หรือว่าแม่เอาขึ้นสูงไปใช่ไหม เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ
พี่ปล่อยว่าตรง
ฮะ
ปล่อยให้มันตรงตรง
กว่าจะได้นี่นางฟ้าพังก่อนหรือเปล่าเนี่ย นี่ โอ
ปล่อยไม่ต้รง ปล่อยให้ตรงตรง
ได้อยู่ค่ะนางฟ้าก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ โอ้ยนางฟ้าจะเข้าครัวไปแล้ว ว้ายนางฟ้าหายไปแล้ว
นางฟ้าหิว นางฟ้าหิว
นางฟ้าเข้าครัวเราไปแล้วนะคะไหนอะ